วันนี้ครับผมดูเอ็นผู้กองตมครับ
วันนี้เจอใครครับ
เอ่อ
พญาครุฑเหรอ
พญาครุฑครับ
เป็นไงเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยชกวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยสิบแปด
ครับ
ใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่พอดีเคยเคยชกจังเวทนี้
ยัง
ยังไม่เคยชกล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อย น่าจะร้อยสิบหก
จำไม่ได้ร้อยสิบหกนะเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบหกครับ
ของเราสไตล์ไงสไตล์ฝีมือหรือมวยเข่า
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับ
ได้หมด
ครับ
แล้วคู่ต่อสู้อะ
ไม่รู้เลย
ไม่ต้องดู วัดกันในบนเวทีเลย
วัดเลยครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ชกไว้ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะน็อกครับ
ชนะนกนะชนะใครอะ
ครับ ชนะก้องนภาครับ
วันนั้นร้อยสิบหกเหรอ
มันต่อยจำจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ อ่ะแล้วก่อนนั้นในสองไฟเป็นไงผลงาน
ก็ชนะ ชนะคะแนนยอดศึกครับแล้วก็ชนะน็อกน้องเบียร์ครับ
ชนะมากี่ไฟต์เนี่ย
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์ฟอร์มดีนะเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ผู้กององค์ตมครับ
ที่จังหวัด
ชลบุรีครับ
ชลบุรีร่างกายร่างกายวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ชกกลางวันมาบ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยสบายสบายเวทนี้ต้องไม่ต้องคุมเนี่ยร้อยสิบแปดนะ
ครับ
นะ
ครับ
แต่ว่าใหญ่นะใหญ่แน่นอน
ใหญ่แน่นอน
ลองดูนะ
ครับ
อ่าลูกหลานจากจังหวัด
สุโขทัยครับ
สุโขทัยเอาความแฟนคลับเชียร์เราวันนี้ผู้เปิดหัว
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชาย
ครับ
โอ้ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับตั้งการดีนิดหน่อย ไปน้องชาย
สวัสดีครับผมพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทยหรือวันของโอม เอ็ม บี เค
เมื่อก่อนใช้ชื่ออะไร
พญาครุฑเล็กเสือจันทกบ้านมวยไทย
อ่าวันนี้เป็นไงพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสิบแปดอ่ะ
เป็นไงเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินจุดสองอ่ะ
เกินจุดสองรถซ้อมอยู่ที่เฮียตีไหม
ครับ
กี่วันรอบนี้ซ้อมมา
ขึ้นมาเกือบสองอาทิตย์
เกือบสองอาทิตย์เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
สองบัว
สอบบูเจอเขาเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยไม่คลิปเห็นเห็นก็ไม่คลิปเห็นคลิปก็ไหม
ดูแล้วครับ
มีอะไรน่ากลัวมั้ง
ซ้ายหน้าอาวุธหน้า
สายหน้าเราต้องเราเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
เอาศอกไปสู้
เอาศอกไปสู้เราสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดปี
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่
ราชดำเนิน
เป็นไง
ชนะน็อก
ชนะนกชนะมากี่ไฟต์ละ
สามไฟหลังชนะน็อกหมดเลย
หมดเลยปกติชกอยู่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าร้อยสิบหก
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบแปด
ขยับขึ้นมานิดนึง
กับกลางวันด้วย
กลางวันแต่ไม่เคยชกร้อยที่แปดนะ
ครับ
เราไม่เคยชกแต่กันทั้งคู่เอาเราลูกหลานจากจังหวัด
สงขลา
อ่ะสงขลาคว้าคนสงขลาเชียร์เราวันนี้เอา
ฝากพี่น้องชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะเอาชัยชนะกลับไปฝาก
อ่ะตอนนี้เกินอยู่จุดสองนะ
ครับ
อ่าน้ำหนักปล่อยๆทีนี้เท่าไหร่
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
โอเคขอให้โชคดีน้องชาย
ครับขอบคุณครับ
โอเค